ฉันไม่เรียกอี
อีเวดไม่ได้เล่นนานแล้ว
ฉัน
ดูดิเขามีการเต้นใหม่
ฉันเรียก อีเลสฉันเรียกอีเลส เล่นเกมอีเลสกัน อีเวดอีเวด อีเวด อี เลส เล่นเกมอีเลสกัน มันดี้เข้ามาเร็ว
เข้ามาตั้งนานแล้วเนี่ย
เล่นหรือยังอ่ะทำไมฉัน เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆฉันตายอ่ะ
ตายเหมือนกันฉันหล่น
เมนดี้มาช่วยฉันหน่อย
ไม่ได้ฉันตาย
เฮ้ยขอบคุณเพื่อน ขอบคุณ ฉันจะไม่มีวันลืมเธอ
ที่เขาต้องชอบกัน
อยู่แล้ว เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆมันตายอ่ะ โอเค
มีอีก
เมนดี้อยู่ดีๆฉันก็ตายอยู่
โอเคเรามาดูกัน อันนี้เกมอบบี้
โอเค อยู่ดีๆฉันก็ตายไม่เยอะ แต่เพื่อนอยู่ไม่ละขอบคุณมากเพื่อน ฉันจะไม่มีวันลืมเธอ อยู่ดีๆก็ตายแบบไม่มีเหตุผลอะ เป็นปะ มินดี้เธอเป็นไหมอยู่ดีๆก็ตายแบบไม่มีเหตุผล
เอเป็นเหมือนกัน
มินดี้เธออยู่ไหนอ่ะ
หนึ่งร้อย เหรอ อันไหนก็ได้
มินดี้ฉันตายอยู่ดีๆก็แบบไม่มีเหตุผลอะตายแบบไม่มีเหตุผลเลย เย็นอะ ฮะ ฮะ เป็นคนนี้ เพื่อนด้วยเพื่อน ผู้หญิงฟังเพลงเหรอ แต่เพื่อนของผู้หญิง มินดี้
ฮะ
ตอนนี้เราต้องรีบมา safe zone ด่วน
ยายฉันยืดมาอยู่เธออยู่ไหนอ่ะ
มี safe zone ด่วนเร็ว
เธออยู่ไหนทำไมฉันหาเธอไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเย้พวกเราชนะแล้ว อ๋อมันดีฉันด้วยเรา
ไม่เห็นไม่เห็น
อยู่ตรงนั้นนะมีคนเกิดอยู่ตรงนั้นน่ะ ว้าว มันดี ฟังฉันเผลอตกน้ำอ่ะเพื่อนฉัน เพื่อนผลักฉันตกน้ำหรืออะไรไม่รู้ ว่าแต่ฉันเข้ามาได้เพราะว่ามันยังไม่เริ่มเกม
มันเข้ามา
มินดี้เธอต้องรีบมาตรงนี้มันมี safe zone อยู่
ฉันเข้ามาไม่ได้
เพื่อทำ safe zone เอาไว้อ่ะ
อ่ะ ทีนี้ฉันเข้ามาไม่ได้มันบั๊กอ่ะ
เธอได้จอยฉันหรือเปล่าอ่ะ
เอารีบเข้าใหม่ดีกว่า
แต่เธอไม่ได้จอยฉันเลยนะ
แต่ว่าฉันจอยเธอละเออช่างเธอเดี๋ยวฉันยืมเข้าใหม่เธอ เดี๋ยวฉันจอยเธอไปละ
เออจอยใหม่
อืม อืม
แต่ฉันหลับรอนะ
อืม อืม ขอเข้ามาได้แล้ว
ฉันอยู่นี่เห็นฉันไหม ฉันกำลังหลับอยู่ เป็นที่ฉันอยู่นี่
ไปไหน ไปไง
มันนี่มันนี่มันเป็น นะนะ อุ้ยเพื่อนไม่ต้องสร้างแล้วเธอ มาทำได้ได้ได้ แล้วแต่
อะจึบอะจึบอะจึบ
เดี๋ยวฉันเต้นก่อน
เฮ้ยไม่ มันทัน
เธอ ตายเธอ
ได้เดี๋ยวฉันมาช่วยเธอ
ฉันไม่ได้มามันช่วยหน่อย มามันนี่หน่อย
ใครมาอยู่
เป็นดีมาอุ้มฉันไปหน่อย
อ๋อมีคนช่วยเธอละ
เพื่อนของคุณเพื่อนช่วยฉันเพื่อนช่วยฉัน
น้องเออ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 
ดีถ้าเธอตายฉันอุ้มเธอไปนะ
เออ
ฉันจะอุ้มเธอไปฉันจะไม่รักษาเธอแต่ฉันจะอุ้มเธอ
อืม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  แต่ไม่ได้เล่นนานเลยอะ อุ้ยยังไงอ่ะงง
ไม่รู้
เล่นแบบปกติก่อน
มินดี้ เออ มินดี้เธออยู่ตรงนั้นเธอเดินมาหาฉันมาเร็ว อ้าวมินดี้เธอเดินกลับมาทำไมอ่ะเดินมานี่สิ มินดี้ เธอเดินไปตรงนั้นทำไมเธอเดินกลับมาหาฉันสิเออ
อะไร
อืมมัน ได้ ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดได้ทำท่านั้นนั่นแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคิดนี้ทำคิดนี้ทำท่านั้นนั่นแหละทำท่านั้นน่ะ
อะไร
ทำท่านั้น
อ๋อ
เอา เอาไม่ดีเอาไม่ดีเอาไม่เด้อเอาไม่ดี บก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 
อะไรไม่ใช่
บกบกบก ทีนี้เธออยู่ไหนอ่ะ ทีนี้มาที่
มินดี้เธอหายไปไหนแล้วอ่ะ
เน่ เราอยู่ข้างหลัง เราอยู่ข้างหลัง เราอยู่ข้างหลัง
ให้ทายว่าแบตฉันเท่าไหร่ มินดี้
ยี่สิบแปด
ให้ทายว่าแบตฉันเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ให้ทายว่าแบตฉันเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ไม่ใช่แบตฉันเอิมสิบห้า
ฮะ
เธอฉันอยากขึ้นไปบนนั้นน่าขึ้นไปยังไงอ่ะ
เออไม่รู้อะยังไงอะ อ๋อเนี่ยเหรอโอเคขึ้นไปบนบ้านคันนี้มานี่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 คันนี้มานี่มานี่ คันนี้อยู่ข้างหลัง
อยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ย ตายเลย
วย
มีคนมาช่วยเราละ
เธอฉันจะตายแล้ว Mindy เธออยู่ไหนฉันจะตายแล้ว
ไปไหนอะ ไปไหนอะ นั่นเนี่ย
ฉันฉันอยู่ที่บ้านตรงเนี้ยฉันจะตาย เอาไง Mindy เธอโดนไล่ด้วย Mindy ไม่งั้นเธอก็อุ้มฉันไปสิ
มันจะมัน
Mindy เธออุ้มฉันไปก็ได้
ไม่ได้ฉันอุ้มไม่ได้ ไม่รู้ทำไมแต่ฉัน โออีอาโอ้ย
เราต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อน เฮลมี เราตาย Mindy มาอีตายแล้วอ่ะ Mindy Mindy แบตฉันเอ็มเหลือสี่แล้วอ่ะ
เออ
เอ็มบ๊ายบายเดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวพอฉันชาร์จแบตเสร็จเดี๋ยวฉันโทรมา
เดี๋ยวบาย ไป โอ้ย โออีไอโออีไอ โออีไอโออีไอ โออีอีอาอีโออีอีอาอีโออีอาอีอีอาอี โออีไอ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  โออีอีอาอีโออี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  โออีไอโออีไอ โออีไอโออีไอ โออีไอโออีอีไอ
ยายังอ่ะลูกป้าพามายัง
ยังเลย อ่ะไป ตึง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  ตึงตึง มามีเปิดประตู
อะไรเหรอ ฮะ
อืมอืม
เออเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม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  อืมอืม
อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ เอาช่วยหมดเลยเหรอ โอ้ย
โอ้ย